ตอนที่สองถนนสีเลือด เช้าของวันเสาร์มาเยือนแต่บรรยากาศยังคงหนักอึ้งจากค่ำคืนที่ผ่านมาเคนตื่นขึ้นมาตามปกติแต่จู่ๆเขาก็ได้รับการแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันแชทกล่องข้อความสีแดงแจ้งเตือนด้วยข้อความแปลกประหลาดที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเตรียมตัวให้พร้อมความตายกำลังมาเคนหัวเราะเบาๆคิดว่ามันเป็นแค่การล้อเล่นจากเพื่อนในกลุ่มแชทเมื่อคืนเขาจึงไม่ใส่ใจอะไรมากรีบลุกขึ้นและเตรียมตัวออกจากบ้านแต่ระหว่างที่เขากำลังเดินข้ามถนนไปยังป้ายรถเมล์จู่ๆเขาก็รู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากบางสิ่งที่มองไม่เห็นภาพในหัวเริ่มวาบขึ้นมาเป็นภาพของรถที่วิ่งเข้ามาหาเขาด้วยความเร็วเคนหยุดชะงักเขายืนอยู่กลางถนนใจเต้นแรงขึ้นด้วยความหวาดกลัวแต่พยายามสลัดความคิดนั้นออกไปและรีบก้าวข้ามถนนต่อทันใดนั้นเสียงเบรกดังสนั่นรถยนต์คันหนึ่งพุ่งเข้ามาชนเคนเต็มแรงร่างของเขาลอยขึ้นก่อนจะกระแทกลงบนพื้นถนนอย่างแรงเลือดไหลนองพื้นชีวิตของเคนจบลงในทันทีราวกับความตายได้ตามที่เขาท้าทายในแชทเมื่อคืนข่าวการเสียชีวิตของเคนแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในกลุ่มเพื่อนสมาชิกในกลุ่มแชทต่างตื่นตระหนกและหวาดกลัวทุกคนเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วมีนพิมพ์ในแชทมันต้องเกี่ยวกับสิ่งที่เราเล่นกันเมื่อคืนแน่ๆต้นที่เป็นคนเริ่มเกมตั้งข้อสังเกตแต่เคนแค่ล้อเล่นเองนะ มันจะเป็นไปได้ยังไงเจนพิมพ์ด้วยความตกใจขณะที่พวกเขากำลังถกเถียงกันอยู่นั้นจู่ๆก็มีข้อความแปลกๆโผล่ขึ้นมาในแชทอีกครั้งความตายของคนต่อไปกำลังจะมาถึงจงเตรียมตัวให้พร้อมทุกคนในกลุ่มตกใจและรู้สึกถึงความหวาดหวั่นที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆพวกเขาเริ่มเข้าใจว่าเกมที่พวกเขาเริ่มต้นขึ้นนั้นได้กลายเป็นเรื่องจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อเวลาผ่านไปสมาชิกในกลุ่มคนหนึ่งหายไปจากแชทโดยไม่ตอบกลับข้อความจากเขาคือคำสั่งลาจากชีวิตและไม่กี่นาทีต่อมาข่าวรายงานว่ามีคนตกจากตึกสูงและเสียชีวิตในขณะที่ทุกคนยังคงช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นความหวาดกลัวได้แทรกซึมลึกลงในจิตใจของพวกเขาเกมที่พวกเขาเริ่มเล่นกันอย่างสนุกสนานได้เปลี่ยนแปลงกลายเป็นฝันร้ายที่พวกเขาไม่สามารถหลีกหนีได้พวกเขาเริ่มสำนึกผิดและพยายามหาทางหยุดยั้งความตายที่กำลังคืบคลานเข้ามาแต่คำถามสำคัญยังคงอยู่พวกเขาจะหยุดเกมนี้ได้อย่างไรหรือทั้งหมดนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ไม่มีวันจบ